ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งวงที่เป็น demo จากทางน้องๆทางบ้าน
ค่ะ
เป็นเรียกว่าใช่ช่วงตรวจการบ้านฮะ
ช่วงตรวจการบ้าน
เนี่ยเออ
นี่เราจะได้ตรวจกันครั้งแรกเลยนะเนี่ย
นี่ครั้งแรกของเราที่ได้ตรวจการบ้านเลยอ่ะชื่อเพลง
ตายแล้วตื่นเต้นจัง
ยังคง
จากวง
จากวง
Dust
เอ้ย
ใช่ไหม
ติดนะเนี่ย
โอ้โห
ยังคง
ยังคงจาก Dust ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันครับ
นาฬิกายังคงหมุนวันเวลาที่เลยผ่านแต่ฉันยังยืนที่เดิม แม้จะทำวิธีไหนไม่เคยเยียวยารักษาหัวใจที่บาดเจ็บ ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไร ฉันยังคงรักเธอยังรักเธอไม่เคยจะจางแม้มันจะนานนานสักเท่าไร ก็ไม่เลือนลางต้องเป็นอย่างนี้ไปนานแค่ไหน ทรมานอีกสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้ไปนานเพียงใด หรือต้องเจ็บจนวันสุดท้ายมีชีวิตก็เหมือนไม่มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปได้ไหม ไม่รู้เลย เพราะอะไรทำไมยังจำหลับตาที่ไรทุกครั้งก็มีแค่ภาพเธอ หลอกหลอนภายในหัวใจ ลบความจำที่มีได้ไหมหยุดความปวดร้าวลบเลือนมันไปให้หมด ปลดปล่อยจากความเสียใจ ฉันยังคงรักเธอยังรักเธอไม่เคยจะจางแม้มันจะนานนานสักเท่าไร ก็ไม่เลือนลางต้องเป็นอย่างนี้ไปนานแค่ไหนทรมานอีกสักเท่าไรจะเป็นอย่างนี้ไปนานเพียงใดหรือต้องเจ็บจนวันสุดท้ายมีชีวิตก็เหมือนไม่มีจมอยู่กับฝันที่มันทำร้ายหัวใจ จะผ่านไปได้ไหม ไม่รู้เลยและทุกวันฉันมีแค่เพียงน้ำตากัดกินใจทรมานไปจนวันตาย
อืม โอ้โห
เฮ้ย
production ดีอ่ะ
เฮ้ยทำไมเด็กสมัยเก่งมากอ่ะ
คือเราเรามองอย่างนี้นะ เราเรามองอย่างนี้ว่าหนึ่งอุปกรณ์เทคนิคต่างๆ หรือว่าตัวที่สามารถ
เออ
support ความสามารถของเด็กๆเดี๋ยวนี้เนี่ยมีกว้างมีเยอะมากขึ้น production ดีมากเลยอ่ะ
มี เอ็ม วี
อืม
มีการถ่ายทำ sync เกิดขึ้น
ใช
แล้วก็ sound ที่อัดมาบันทึกเสียงมาเนี่ยก็คือคุณภาพแบบดีเลยอ่ะ
่ ใช่ เป็นคุณภาพที่สามารถจะจะ
งงเลยอ่ะ นำไปค้าขายได้อ่ะ
ค้าขายได้นะคะ แล้วก็อ๋อมีมีนิดนึง
อืม
อ่าตัวข้างหน้านะคะแอบแอบบอกไอ้ตรงชื่อชื่อวง Dust
อ่า
Present เนี่ย Present ต้องเติม S ด้วยนะคะ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนแบบชื่อวงคนเดียวอ่ะต้องเติม S นิดหนึ่งตรง Presents อะไรอย่างเงี้ยแอบบอกแอบบอก
คือ ทั้งหมดโดยรวมเนี่ย
อืม
มันเจ๋งมากสำหรับ demo ที่เป็นน้องๆทางบ้านทำ
นี่เมื่อกี้แอบได้ยินข้างหลังมี dynamic ด้วยนะคือแบบว่าร้องดันขึ้นแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่อย่างหนึ่งที่ที่อาจจะต้องกลับไปลองดูคือเนื้อเพลง
ค่ะ
เนื้อเพลงทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือฮุกอะเมโลดี้มันแรงแหละแต่ว่าภาษาที่มันลงไปในตรงนั้นน่ะณจุดนั้นน่ะมันมันเป็นคำที่
อืม อืม
ที่เป็นประโยคเด็ดทั้งหมดเลยหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมคือมัน
นึกออก
ตอนนี้มันเหมือนแบบมันมีต่อยหมัดแยบอะแต่มันไม่มีหมัดแบบ
ฮุก
เป้งเดียวแล้วโอ้โหโดนเลยอะ
คือหมัดที่แบบว่าชกหน้าแล้วแบบ
เออหงายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะลองไปดูแต่ว่าถ้าให้คะแนนนี้แต่ให้ลูกหว้าเท่าไหร่
อย่างนี้ใช่ไหมหงายเลย นึกออกนึกออกนึกออก โหให้ในภาคดนตรีโหยให้ยากอ่ะถ้าเป็นเราเรารู้สึกว่านี่ก็เป็น production ที่ดีแล้ววะแล้วมีแบบช่วงมันจะมีแบบเสียงเชลโลอะไรคือก็ช่างคิดอ่ะ
อืม เออมีเครื่องสายผสมด้วย
เออ
บัลลาดเลยอ่ะ
เราว่าเราก็เราว่าจริงๆอะให้เก้ายังได้นะ
ให้เท่าไหร่
เราให้เยอะไปป่ะไม่รู้แต่เราอาจจะแบบใจดีไงแต่เรารู้สึกว่า
ใจดีใจดี
คือก็เก่งแล้วว่าเด็กถ้าพูดถึงเป็นเด็กเริ่มต้นทำเองอ่ะเรารู้สึกว่าอืม
เก่งเก่ง อืม ผมให้แปด
อืม
ผมให้แปดก็คืออีกสองคะแนนก็คงเป็นเรื่องของเนื้อเพลงเนื้อเพลงเพราะผมเรื่อง
อืม เนื้อเพลงป่ะใช่ใช่
production ของดนตรีเนี่ยก็ต้องยอมรับในความสามารถน้องๆว่า
ใช่
คิดมาได้ดีแล้วก็วางโครงสร้างเพลงเหมือนเหมือนเพลงที่มืออาชีพคนที่เป็นศิลปินทำเลยอ่ะ
ทำได้ถูกต้อง
เนาะมีเชลโลเชลโลเชลโลด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ส่งกันเข้ามาอีก
ค่ะ ใช่มาตรวจการบ้านกันอีกเรื่อย
มี โอ้เนี้ยดีนะผมผมก็รอดูอยู่ว่าเออถ้ามีวงถูกใจเราก็มาติดต่อกัน
ๆนี่ก็แฮปกันไปเลยจุดนี้ <laughs> อ่ะ
ใครมีความสามารถจะเก็บไว้แล้วกันนะครับส่งมาเรื่อยๆอ่า
นะคะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี